เปิดข้อสอบ PISA ถอดบทเรียนสิงคโปร์ คะแนนอันดับหนึ่งของโลก ทำอย่างไรถึงมีคุณภาพการศึกษาดีเยี่ยม
สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสาม โอกาสสุดท้ายของคุณครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรรับชมย้อนหลังแล้ววันนี้ ชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลก ดูย้อนหลังได้นานถึง หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสรุปเนื้อหา Visual Summary ทุกเวที ราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรย้อนหลังได้ที่ สิบ Event หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คะแนนผลสอบ PISA ปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาแล้วนะคะ เป็นปีล่าสุดที่มีการทำการสอบ ผลก็คือคะแนนของเด็กไทยต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ส่วนเด็กสิงคโปร์คะแนนมาอันดับหนึ่งในทั้ง สาม ด้านที่มีการสอบ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน นั่นหมายความว่าเด็กอายุ สิบห้า ปีของสิงคโปร์มีความรู้และมีทักษะแซงหน้าเพื่อนๆ ประมาณ สามถึงห้า ปีเลยทีเดียวนะคะสิงคโปร์ทำได้ดีทุกครั้งที่มีการสอบ PISA เราลองมาฟังมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาของ OECD และอาจารย์ที่สิงคโปร์เกี่ยวกับผลสอบที่มีออกมากันนะคะ ก่อนอื่นเลย PISA คืออะไร PISA ย่อมาจาก Program for International Student Assessment เป็นการทดสอบเด็กอายุ สิบห้า ปีใน สาม ด้าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่านคือแบบทดสอบนั้นถูกออกแบบมานะคะ เพื่อจะดูว่าเด็กสามารถที่จะแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อน สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ สามารถที่จะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพได้มากน้อยขนาดไหน เป็นการเอาความรู้ที่มีมามา แอพพลายใช้กับโจทย์ในโลกแห่งความเป็นจริง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะทดสอบนะคะว่าระบบการศึกษาได้เตรียมตัวให้นักเรียนสามารถที่จะรับมือกับความท้าทายในชีวิตจริงมากน้อยขนาดไหน และการที่มีการทดสอบในหลายๆประเทศก็เพื่อที่ว่าจะได้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ OECD ค่ะเป็นคนออกแบบแบบทดสอบ โอ อี ซีดี
Overall, the two thousand twenty-two assessment saw an unprecedented drop in performance.
ก็คือองค์การเพื่อความร่วมมือ ทางเศรษฐกิจและ การพัฒนาเป็นองค์กรระหว่างประเทศ เริ่มต้นที่ยุโรป แต่ว่าต่อมาก็มีประเทศอื่นที่ไม่ใช่ยุโรปเข้าร่วมด้วยนะคะ OECD เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านการให้ข้อมูลสถิติ แนวนโยบายด้านต่างๆ ส่งเสริมการค้าการลงทุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจและประชาธิปไตย มาที่ข้อสอบ PISA กันบ้างนะคะ มีการทำการทดสอบทุกๆ สาม ปีค่ะ ปีหลังสุดเลยคือปี สองพันสิบแปด ก็แปลว่าจริงๆจะต้องมีการทำการสอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าติดโควิดไปก็เลยเลื่อนเป็นปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ จีนมาอันดับหนึ่งนะคะ ทั้ง สาม ด้านการสอบ สิงคโปร์มาอันดับสองค่ะ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสอง จีนโรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำการทดสอบด้วย เรามาดูข้อสอบของ PISA กันดีกว่าค่ะว่าเขาทดสอบอะไรกัน มาดูที่โจทย์เลขกันนะคะ อันนี้ยกเป็นตัวอย่าง โจทย์เลขบอกว่าอดิเรก อันนี้เป็นนามสมมุติ วาดแบบรูปสามเหลี่ยม สีแดงและสีฟ้าดังนี้ มีทั้งหมด สี่แถว โดยมีรูปแบบดังต่อไปนี้ คำถามก็คือ ถ้าอดิเรกเพิ่มแถวที่ห้าในรูป รูปทั้งห้าแถว จะมีรูปสามเหลี่ยมสีฟ้าอยู่ร้อยละเท่าใด นี่คือคำถามนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบที่ถูกต้องคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราลองมาดูอีกข้อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัวข่าวเกี่ยวกับทีมบาสเกตบอลของเซตแลนด์ ดังนี้ เซตแลนด์ก็เป็นชื่อที่มีการสมมุติขึ้นมานะคะ ทีมบาสเกตบอลได้แชมป์การแข่งขัน ชนะทุกเกมในฤดูกาลนี้ ได้ค่าเฉลี่ยของแต้มต่างของการชนะอยู่ที่ สิบเก้า คะแนนในฤดูกาลนี้ มีการอธิบายให้ฟังด้วยนะคะว่าแต้มต่างของการชนะคืออะไร คือผลต่างระหว่างจำนวนแต้มที่ทีมผู้ชนะทำได้ กับจำนวนแต้มที่ทีมผู้แพ้ทำได้ใน หนึ่ง เกม ค่าเฉลี่ยแต้มต่างอยู่ที่ สิบเก้า คำถามนะคะก็คือ จากค่าเฉลี่ยของแต้มต่างของการชนะในฤดูกาลนี้ เป็นไปได้ใช่หรือไม่ ที่ทีมจะไม่เคยชนะด้วยแต้มที่ต่างกัน สิบเก้า คะแนนเลยสักครั้ง ใช่หรือไม่ใช่ ให้ตอบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกแค่ใช่หรือไม่ใช่ก็ ห้าสิบห้าสิบ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาให้อธิบายคำตอบด้วยค่ะ จงอธิบายคำตอบของนักเรียน คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือใช่ แล้วก็คำอธิบายนะคะ ที่เขาคาดหวังว่าจะได้รับก็คือว่า ค่าเฉลี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขหนึ่งใน Data Set นั้นๆ หรือว่านักเรียนจะยกตัวอย่างก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเลข หก เก้า สิบห้า สามตัวเลขนี้ค่าเฉลี่ยคือ สิบ สิบ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขหนึ่งที่นำมาหาค่าเฉลี่ย นี่นะคะ เป็นตัวอย่าง มาดูอีกสักคำถามหนึ่งนะคะ ของโจทย์เลขค่ะ วงล้อหมุน มีวงล้อหมุน A กับวงล้อหมุน B พื้นที่สีฟ้ากับสีแดง หน้าตาก็จะแตกต่างกัน อย่างที่เห็นในรูป คำถามก็คือ ปิติ นามสมมุติ คิดว่าความน่าจะเป็นที่ลูกศรจะหยุดที่สีฟ้าในวงล้อหมุน A มากกว่าความน่าจะเป็นที่ลูกศรจะหยุดที่สีฟ้าในวงล้อหมุน B ความคิดของปิติถูกต้องใช่หรือไม่ แล้วก็ต้องอธิบายคำตอบด้วยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือไม่ใช่ แนวทางอธิบายก็คือว่าความน่าจะเป็นของสีฟ้าเท่ากันในทั้งสองวงกลม หรือจะอธิบายว่าพื้นที่สีฟ้าเท่ากันในทั้งสองวงกลมก็ได้ หรือจะอธิบายว่าพื้นที่สีฟ้าในวงล้อ A คือ หนึ่งส่วนสอง ในขณะที่สีฟ้าในวงล้อ B คือ สองส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับ สองส่วนสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็คือเท่ากัน จะตอบแบบไหนก็ได้ แต่ว่าจะต้องมีเหตุผลในการอธิบายคำตอบประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาข้อสอบนะคะสำหรับการอ่านกันบ้างนะคะ บนเว็บไซต์ของ OECD เนี่ยเขาเอาข้อสอบของปี สองพันสิบแปด มาให้ดูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบทความในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นการสนทนากันนะคะของคนสองหรือว่าสามคน หรือว่าไปเอาบทความจากที่ไหนมาก็แล้วแต่ ก็คือต้องการให้นักเรียนเนี่ยอ่านบทความจับประเด็นสรุปประเด็นได้ แล้วก็มาตอบคำถามให้ได้นะคะ เรามาดูคำถามแนววิทยาศาสตร์กันบ้าง อันนี้ของปี สองพันสิบห้า นะคะ มาดูว่าแนววิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทดสอบอะไรกัน ยกตัวอย่างอันนี้ค่ะ การตรวจสอบพื้นผิวที่ลาดชันกับการวิเคราะห์ข้อมูล ดูจากในรูปนะคะ เอาง่ายๆ มีพื้นที่ลาดชัน A ซ้ายมือกับพื้นที่ลาดชัน B ขวามือ พื้นที่ลาดชัน A เนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้น แต่พื้นที่ลาดชัน B ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เขาก็เลยเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปตรวจวัดดู แบ่งออกมาได้สามอย่าง คือค่าเฉลี่ยรังสีจากดวงอาทิตย์ ค่าเฉลี่ยความชื้นในดิน และค่าเฉลี่ยปริมาณฝน slope A ตัวเลขออกมาดังต่อไปนี้ slope B ตัวเลขออกมาดังต่อไปนี้ คำถามก็คือ นักเรียนสองคนมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับสาเหตุของความแตกต่างของความชื้นในดิน ระหว่างพื้นที่ลาดชันทั้งสอง ก็คือ ยี่สิบแปด กับ สิบแปด นะคะ ค่าเฉลี่ยความชื้นในดิน นักเรียนคนที่หนึ่งมองว่าความแตกต่างของความชื้นในดิน มีสาเหตุมาจากความแตกต่างของรังสีจากดวงอาทิตย์ของพื้นที่ลาดชันทั้งสอง แต่นักเรียนคนที่สองเขามองว่าความแตกต่างของความชื้นในดิน มีสาเหตุมาจากความแตกต่างของปริมาณน้ำฝนต่างหาก ถามว่านักเรียนคนใดถูกนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือนักเรียนคนที่หนึ่งเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ ทีนี้คำอธิบายนะคะ เขาก็คาดหวังว่านักเรียนจะอธิบายประมาณนี้ว่า มีความแตกต่างด้านแสงแดดของเนินทั้งสอง แต่ปริมาณน้ำฝนไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแสงแดดนี่แหละที่ทำให้ความชื้นในดินมีความแตกต่างกันระหว่างเนิน A กับเนิน B นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจะทดสอบเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทดสอบว่าเด็กนักเรียนจำสูตรอะไรยากๆได้หรือเปล่า แต่ว่าต้องการจะทดสอบว่าเด็กนักเรียนสามารถที่จะตีความข้อมูลและหลักฐานได้หรือไม่ นี่คือแนวการทดสอบนะคะของ PISA มาดูผลสอบ PISA กันนะคะของปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มีเด็กที่เข้าร่วมทั้งหมด หกแสนเก้าหมื่น คนนะคะ เป็นตัวแทนเด็กอายุ สิบห้า ปี ยี่สิบเก้า ล้านคน จาก แปดสิบเอ็ด ประเทศและเขตเศรษฐกิจ ผลก็คือสิงคโปร์นั้นมาอันดับหนึ่งในทั้ง สาม ด้านที่มีการสอบ โดยที่คะแนนเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ OECD และที่น่าชื่นชมของสิงคโปร์ก็คือว่าเด็กที่มาจากครอบครัวรายได้น้อยคะแนนเฉลี่ยก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ OECD เช่นเดียวกัน ส่วนของประเทศอื่นๆ หรือว่าเขตเศรษฐกิจอื่นนะคะ มาเก๊า ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ก็ทำได้ดีในทั้ง สาม ด้าน ประเทศที่ทำได้ดีที่สุดในยุโรป คืออีกหนึ่งประเทศเล็กๆค่ะ เอสโตเนีย ส่วนประเทศอย่างเยอรมนี ไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ โปแลนด์ ได้คะแนนต่ำลงกว่าครั้งที่ผ่านมาส่วนประเทศไทยนะคะ การอ่านอยู่อันดับที่ หกสิบสี่ จาก แปดสิบเอ็ด คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด และคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย OECD ทั้ง สาม วิชาค่ะ ดรอันเดรียสสไลเคอร์ที่ปรึกษา
Countries like Brazil that closed schools for longer
พิเศษด้านนโยบายการศึกษา
and generated a higher
ของเลขาธิการ OECD
learning after
ชมสิงคโปร์นะคะว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ได้รับผลกระทบ
Another you can see, you know, digital distractions, and that is true also for
จากโควิดน้อยมากในแง่ของการเรียนการ
in Brazil's high share of young.
สอน มีหลายปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์ได้คะแนนที่สูง หนึ่งในนั้นอาจจะมาจากระบบการเรียนการสอนที่สอนน้อยเรื่อง แต่ว่าสอนลึกมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นการเน้นความสอดคล้องของการเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นว่ามีการเรียงลำดับการเรียนรู้เป็นอย่างดีสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ ก็เลยอาจจะทำให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนในภาพรวมค่ะ ช่วงโควิดมีหลายปัจจัยนะคะที่ส่งผลกระทบ เช่น คุณภาพในการสอนแบบออนไลน์ การให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ตามไม่ทัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าประเทศไหนคะแนนตกนะคะ คือทางด้านของ OECD เองก็บอกว่าอยากจะให้ดูปัญหาที่อาจจะฝังรากลึกในระบบการศึกษา อย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวค่ะ การสนับสนุนนักเรียนของคุณครูและเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนเป็นปัจจัยสำคัญ บางระบบการศึกษาอาจจะมีทรัพยากรที่ไม่เพียงพอในการให้การช่วยเหลือนักเรียนก็ได้ คุณเอริก ชาโบนิเย่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาอีกคนของ OECD นะคะบอกว่าประเทศต่างๆมีการลงทุนกับการศึกษาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่อาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพ หรือว่าเพียงพอในส่วนของคุณภาพการสอนก็ได้ นอกจากนี้ OECD สำรวจความสุขของเด็กนักเรียนด้วยนะคะ สอบถาม เก้า ด้านเลยในชีวิตของเด็กนักเรียนอย่างเช่นว่า การมีความรู้สึกมีส่วนร่วมในโรงเรียน ความเป็นอยู่โดยทั่วไป สภาพจิตใจ สอบถามสิ่งเหล่านี้ ปรากฏว่าไม่มีประเทศหรือว่าเขตเศรษฐกิจไหนเลยนะคะ ที่ทำได้ดีทั้ง เก้า ด้านค่ะ นักเรียนที่ทำคะแนนได้สูงๆ อย่างสิงคโปร์มาเก๊าไต้หวัน ปรากฏว่านักเรียนจำนวนมากรู้สึกกลัวที่จะล้มเหลว แล้วก็ร่วมกิจกรรมอื่นๆ เช่นเล่นกีฬาเนี่ยน้อย กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนใน สาม พื้นที่ที่ได้กล่าวไปสิงคโปร์มาเก๊าไต้หวัน พวกเขาจะมีความกังวลเกี่ยวกับความล้มเหลว แล้วก็กังวลด้วยว่าคนอื่นจะมองพวกเขาอย่างไร แต่นักเรียนนะคะในประเทศที่คะแนน PISA อาจจะลดลงมาหน่อยหนึ่ง อย่างเช่นสเปนกับเปรู นักเรียนเนี่ยเขากลับมีความรู้สึกวิตกกังวลน้อยกว่า แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมอื่นมากยิ่งขึ้น เช่นไปเล่นกีฬามากยิ่งขึ้น รายงานของ OECD บอกแบบนี้นะคะว่า ต่อให้เป็นประเทศที่คะแนน PISA สูง ก็ยังมีสิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงหรือว่าทำให้ดีขึ้น ปัจจัยอย่างเช่นสุขภาพจิต การปฏิสัมพันธ์ในสังคม การสัมผัสวัฒนธรรมอันหลากหลาย สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะช่วยหล่อหลอมสุขภาวะที่ดี เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แล้วก็มีความสุขได้ค่ะ เรามาฟังมุมมองจากอาจารย์ที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะ Global Focus ค่ะ ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ กับรองศาสตราจารย์ผักทีอึ้ง จากสถาบันการศึกษาแห่งชาติ หรือ National Institute of Education ที่นันยาง Technological University ที่นี่คือแหล่งผลิตคุณครูของประเทศสิงคโปร์ค่ะ อาจารย์ผักทีนะคะ บอกแบบนี้ ผลสอบ PISA เป็นเกณฑ์วัดที่ดีสำหรับสิงคโปร์ แต่ก็ไม่ใช่สมุดพกซะทีเดียว เพราะว่าสิงคโปร์นั้นห่วงใยการศึกษาของเยาวชนมากกว่าแค่คะแนน PISA ทีนี้เรามาดูแนวคิดกันบ้างนะคะ ที่ทำให้การศึกษาของสิงคโปร์เนี่ยแข็งแกร่ง อาจารย์ผักทีบอกแบบนี้บอกว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันยุคสมัยนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะยืนอยู่จุดไหนของการทำข้อสอบนานาชาติ สิงคโปร์จะปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สิงคโปร์มองว่าการศึกษาคือการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี จะเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ แต่ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้นะคะ การสอนหรือว่าการเป็นคุณครูเป็นอาชีพที่ได้รับการเคารพยกย่องในสิงคโปร์ค่ะ ก็เลยทำให้สามารถคัดเลือกคุณครูที่เก่ง แล้วก็สนใจอยากจะเป็นครูจริงๆ ให้มาเป็นคุณครูได้ คุณครูรวมถึงผู้บริหารโรงเรียนเป็นคนสร้างชาตินะคะ มีการลงทุนให้พวกเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลนักเรียนให้ได้ดีขึ้น มีการฝึกอบรมตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้สิงคโปร์นะคะ เขาวางระบบการศึกษาที่ดีสำหรับทุกคน ไม่ใช่ระบบการศึกษาที่มีโรงเรียนที่เป็นเลิศสำหรับแค่คนบางส่วนหรือบางกลุ่มเท่านั้น มีการส่งครูแล้วก็ผอ.ที่ดีเยี่ยมไปสอนในโรงเรียนที่อาจจะด้อยลงมาหน่อย เพราะเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้จะทำให้โรงเรียนนั้นดีขึ้น มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ ทีนี้ดิฉันก็ถามว่าแล้วเด็กๆเขาเครียดไหม เขากดดันไหม อาจารย์ผักทีก็บอกว่ามีการปรับปรุงการเรียนการสอนตลอดเวลา อย่างเช่นว่ามีการลดจำนวนข้อสอบที่เด็กจะต้องสอบในโรงเรียน ส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้น ลดการให้ความสำคัญกับเกรดในฐานะเกณฑ์วัดความสำเร็จ คือเกรดก็ยังสำคัญ แต่ก็ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต การเรียนการสอนเน้นให้มีการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตจริงได้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญก็คืออยากให้เด็กๆนั้นสนุกกับการเรียนรู้ อยากจะบ่มเพาะนิสัยนี้นะคะ ให้ติดตัวไป เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังจะต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจารย์ผักทีเองก็บอกว่าใช่ว่าสิงคโปร์เนี่ยระบบการศึกษาจะไร้ที่ติเลยนะคะ ก็ยังมีบางอย่างที่เขาจะต้องปรับปรุงค่ะ อย่างเช่นการเรียนการสอนเด็กเล็ก เขาก็บอกว่าเขาก็ดูนะคะ ประเทศอื่นๆที่ทำได้ดีเนี่ยว่าทำอย่างไร แต่ก็ไม่ใช่ว่าลอกมาทั้งดุ้นเลย คือไปเรียนรู้หลักการวิธีคิดของเขา แล้วก็มาพิจารณาว่าแล้วตัวเราเองเนี่ยจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง มาดูนะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์เขาว่าอย่างไงเมื่อผลสอบ PISA ออกมาแบบนี้ เขาบอกว่าไม่มีการเตรียมเด็กเป็นพิเศษสำหรับการสอบ PISA นะคะ ขอบคุณคุณครูค่ะที่ทุ่มเทการสอนให้กับนักเรียนมาตลอดช่วงโควิด สิบเก้า และที่สำคัญก็คือนักเรียนที่มาจากครอบครัวรายได้น้อย คะแนนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน รัฐบาลจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อยต่อไป ทีนี้คะแนนการอ่านของสิงคโปร์นะคะ ตกลงมานิดหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับสอบครั้งที่แล้ว ตกลงมานิดเดียวเอง แล้วหลายประเทศก็เป็นแบบนี้ เป็นเทรนด์ทั่วโลกนะคะ ที่การอ่านเนี่ยมันเปลี่ยนไป แต่ทางด้านของสิงคโปร์เขาบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปรับปรุงตรงนี้ จะต้องไปจับมือกับโรงเรียนคุณครูผู้ปกครอง แล้วก็ชุมชนด้วยว่าจะต้องบ่มเพาะนิสัยการรักการอ่านให้กับเด็กๆให้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนอื่นๆที่คะแนนออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีนักสำหรับสิงคโปร์จากการสำรวจนะคะ OECD เขาทำการสำรวจด้วย อย่างเช่นว่า เด็กนักเรียนสิงคโปร์มองว่าผู้ปกครองของตัวเองสนใจว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเรียนอะไรอยู่ที่โรงเรียนน้อย น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของ OECD หรือว่าจะเป็นว่าเด็กนักเรียนสิงคโปร์ออกกำลังกายน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของ OECD เหล่านี้กระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์เนี่ยบอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น เขาจริงจังกับเรื่องเหล่านี้ว่าจะยกคุณภาพของเขาให้ดีตลอดได้อย่างไร เพราะเขามองว่าความรู้และทักษะของเด็กอายุ สิบห้า ตรงนี้เนี่ยมันเป็น skill ที่สำคัญนะคะ ที่จะเตรียมการเด็กสำหรับอนาคตและการเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่ว่าจะเป็นการเกิดใหม่ของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าการเกิดของอาชีพใหม่ๆ ที่อาจจะมีขึ้นได้ค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าไทยจะต้องเลียนแบบระบบการศึกษาของสิงคโปร์หรือว่าของประเทศพื้นที่อื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วสภาพสังคมบริบทสังคมของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ไทยเองก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย แต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้ลองรับฟังมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ OECD แล้วก็ของคนในประเทศที่คะแนนเข้ามาอันดับหนึ่งว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่นะคะ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆค่ะ ประชากรแค่ ห้าล้านเก้าแสนคน แต่ว่าเจริญมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะว่าลงทุนอย่างจริงจังกับทรัพยากรมนุษย์ ก็คือจริงจังกับเรื่องของการศึกษานะคะ ดิฉันถามอาจารย์ผักทีด้วยว่า เป็นเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยมีประชากรน้อยหรือเปล่า ก็เลยทำให้คุณมีการศึกษาที่ดีแล้วก็เท่าเทียมได้ อาจารย์บอกว่า ประชากรจะน้อยจะมากไม่น่าจะใช่ประเด็นนะ แต่เป้าหมายก็คือทำให้เด็กมีการศึกษาที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่าพวกเราคนรุ่นก่อน นี่คือเป้าหมายของประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าเกิดว่าผลสอบ PISA ออกมาแล้วเนี่ย กระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์เขาก็มองเลยว่าเขาจะต้องปรับปรุงตรงไหนอีก มีปัญหาตรงไหนจะรีบแก้ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วก็ยังปล่อยให้มันเป็นปัญหาอยู่นะคะ ท้ายรายงานของ OECD ค่ะ เขียนแบบนี้ว่า อยากจะให้ผู้กำหนดนโยบายในทุกๆประเทศเลย ถอดบทเรียนนะคะ จากผลสอบ แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ในประเทศของตัวเอง ประเทศหรือว่าเขตเศรษฐกิจที่ได้คะแนนสูงๆ พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่า การศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมเป็นเป้าหมายที่ทำได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ